สวัสดีค่ะ Gookgiik kochakorn ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของกุ๊กกิ๊กค่ะเนื่องในใกล้จะวันคริสต์มาสแล้วปีใหม่แล้ว กิ๊กก็จะมาจับของขวัญให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พี่ๆด้วย มีแม็กกี้นะคะ มีเจมมี่ มีเปรี้ยว มีเจ๊หมวย แล้วก็มีฟิลค่ะ กิ๊กทำกล่องจับเรียบร้อยแล้ว ถ้าจับได้ชื่อใครนะคะ กิ๊กก็ต้องไปตามหาของให้เหมาะกับคนคนนั้นค่ะ เริ่ม ทัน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  เจ๊หมวย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาของให้เข้ากับเจ๊หมวยเลยดีกว่าค่ะ เย้ ตอนนี้ก็ถึงโรบินสันแล้วนะคะ กิ๊กก็จะมาเดินเลือกซื้อของขวัญให้เจ๊หมวยค่ะ ไปเลย ของลดราคาเยอะมาก เดี๋ยวเราเริ่มมาตั้งแต่ชั้นนี้เลยดีกว่า ชั้นหนึ่ง เราจะหาอุปกรณ์หรือว่าของต่างๆนะคะ ให้เข้ากับเจ้ของเรานะคะ เจ้ของเราเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นคนรักความสะอาดรักสวยรักงามนะคะ แล้วก็ชอบดูแลตัวเองนะคะ เราจะมาเลือกของให้ตรงกับเจ้ค่ะ นี่คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคนกิฟลิงเอ้ยโอ้ลดเยอะมากอ่ะ ดูดิ ดูแว่นดิ เก้าร้อยเก้าสิบ น่ารักมากดูดิ น่ารักอ่ะ ใครจะไปไหนคือแบบ น่ารักอ่ะ คิตตี้ มีบริการรับห่อของขวัญด้วย ถ้าตอนนี้นะคะกิ๊กก็อยู่ชั้นเครื่องครัวค่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว คือตอนนี้นึกออกแล้วว่าซื้ออะไรให้พี่หมวยดี คือบ้านพี่หมวยเนี่ยเขาชอบทำแบบกับข้งกับข้าวใช่ไหม เราก็จะมาดูเครื่องครัวให้เขาอยู่แล้ว เพราะว่าทุกบ้านเนี่ยต้องมีนะ ซื้อหม้อ อุ้ย หนัก ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง น่ารักอ่ะ แก้ว น่ารักมาก ของดีมากอ่ะ เอาอะไรอีกอ่ะ ซื้อเตาขนมปัง ได้แล้ว รู้แล้วว่าจะซื้ออะไรให้พี่หมวย เตารีดพกพาค่ะ แล้ว อันนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราไปห่อกัน เย้ ได้ของขวัญมาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมามอบให้เจ๊หมวย เย้ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ